ฉันสั่งตำโคราชหมูยอ
ผม
ประถม
หนึ่งจาน
ประถมนะคะ อันนี้ มีหมูสามชั้น ของแกปะประถม ของฉันมัธยมจ้ะ ระดับประถมก็กินอย่างนี้แหละ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อ่ะ ชิม
ส้ม
นี่คือ local โคราชค่ะ รถผ่านหลังค่ะ ของจริง
ของพี่มาแล้ว พี่ลูกน้อง
โอ้ ไข่เขาเนาะ อ้ำ อร่อย
อืม
เผ็ดแล้วเหรอ นี่ประถมนะเว้ย คือเกินอนุบาลมานิดนึงอะ
ไม่รู้จักประถมหก
<laughs> สอบโอเน็ตยัง
อืม โมเน็ตมันประถม
กินสักทีเถอะ อืม ยัวยัวบดบดฟ้า
เนาะอ่ะลองชิม
อ้ำ อ้ำ เป็นไง
อืม